เออ
ตอนนี้เราก็อยู่กับ
ถึงจะแพ้ว่าอันหนึ่ง
ยะ อยู่กับ texture pack อันหนึ่ง
ที่ชื่อว่า
คริสต์มาสอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้
คิดมาก
อันนี้คือต้นไม้ ต้นไม้ใช่ไหม
เอ่อคือ
เย้
ฟันฟันทิ้งฟันทิ้งฟันทิ้ง
เออ อันนี้คือต้นสนนะคะใน texture pack นี้
spruce ใช่ไหม
ละมั้ง
เดี๋ยวเราลองทุบให้ก็ได้
spruce อะไม้ spruce ก็คือไม้สน
โอเค มาดูกันทีละอัน อันนี้เกี่ยวไป
อีดอก
อันนี้ก็จะเป็นไม้ต่างๆ
ไหน
อันนี้ไม้
มึงอยู่ไหน
ตรงนี้เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยเอ้ย
ไหนดูหน่อย
แมงอยู่สกไก
โอเค
ไม่เอาเอาคืนเพื่อนไป
คือกูดูก่อน อันนี้เป็นไม้โอ๊ก
ใช่ไม้โอ๊ก
ไม้โอ๊ค
ไม้ไม้สน ไม้ birch ไม้ที่อะไรวะ ไม้ไม้ไม้ jungle
จังเกิล
Jungle อัน
ไม้
มาฮอกานี
ไม้เอ่อ acacia
มา
แล้วก็ dark oak
ใช่
มาฮอกมาฮอกกานีเอาอาคาเชีย
อัน โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของไม้ แล้วพอไม่ใช้ texture pack เดี๋ยว
เงอะเอ้ยเฮีย
แอนแอน
กระตุก ไม่ใช้ texture pack แล้วมันจะเป็นแบบนี้ โอเค
เออ
คือแบบปกติ
ไหน ปกติสัสๆเลย แล้วเฮียมันไอ้ตัวนึงไปไหนแล้ววะ
ฮะ
อีกตัวนึงไปไหนแล้ว
อ๋อ อีกตัวหนึ่งไปกินขี้แล้วค่ะ
เออ
อย่าตีแล้วนะ เราแค่อยากเล่นด้วย
โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแร่ต่างๆ มากมายก่ายกอง
แหละ ลองดูตอนใช้ texture pack ซะ
ดูอย่างนี้ก่อน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นบันได
เฮ้ยแก
มันด้วย
อันนี้เป็นหินที่ได้จาก
N N D N
N เออ D N จำชื่อได้
N Stone
อันนี้ก็จะเป็นทวัน แล้วก็บันได จะ
บวย
รู้สึกว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยมาลองใช้
เออ
texture pack เดิม
กรุณาเออโฟกัสที่
ก็ โอเค
โอเคกลับมาแล้ว
ปักเยอะ
เอ่อ
ตีมาก
มันฟรุ้งฟริ้งเกินไปแล้ว
คือทุกอย่างนี่มึงจะทำต้องผูกของขวัญไว้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ละมา
เห็นอะไรเห็นใช่ไหม
คืออะไร เกิดอะไรขึ้น
กูตีแบบตีรัวๆดิตีตรงแรกอะมึงจะเห็นนี่
บั๊กไอ
เชื่อมันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหินทาน
นี่แหละบั๊กบั๊กบั๊กโง่ๆของศูนย์สามจุดหนึ่ง
เหล็ก ทอง diamond lapis
ลาเปส
อีนี่เกะกะ
เฮ้ยบอกว่าอย่าตี
เลสตวย
redstone
emerald
emerald อันนี้เป็น
เอาไม้มา
ควอต
เอ่อ ควอตใช่ไหม
ห่วย
และอันนี้ก็เป็นฟองน้ำ
glowstone
เอาเลย
Growstone
อันนี้เป็นกระจกแบบเต็ม
กระจุย กระจุยหัวโขก
อันนี้ obsidian ด้วย
Growstone
แล้วมาตายอันนี้ก็จะเป็น
Growstone
เอ่อ อี ดี เอ็น
Span
นั่นแหละ อันนี้ sponge ทองฟองนะ
Span Span
กระป๋องบอกแบงแผ่น
Span
เออ
เป็นอะไรกับกูมากไหม
โอเค อันนี้ก็จะเป็นบันไดอันนี้ก็เถาวัลย์อันนี้เถาวัลย์ใช่ไหม
บันด้วย เออ เดี๋ยวก็โดนฟันอีก
เออ
ไม่ไหว กูแค่มาดูเฉยๆอ่ะ
อัน
อันนี้คือประตูหัวคู่
อัน อันนี้ไม้โอ๊กอยากให้เราตีอีกรอบนึงใช่ไหม
เราก็แค่เปิดให้อ่ะ เราผิดตรงไหน
ปิดเราจะให้มันดูอย่างนี้ อันนี้ อันนี้
อีบอกว่าอย่าให้กูมีดาบนะ
ฮะ
อันนี้ไม้โอ๊กอันนี้ เอ่อ อะไรวะ ไม้ต้นสนอะ
spruce แล้วก็อันนี้ไม้
ไหน
เอ่อ
birch
ไม้ birch ไม้นก
My bird
ไม้
birch ธงชัย ไม่เกี่ยว
birch no bird
เบิร์น
อันนี้ก็จะเป็น
burn
เอ่อ jungle ปะ
Let it burn
จิงเกอร์
Let it burn
อันนี้ไม้อาคาเชีย
อาคาเชีย
เออ acacia มา
อันนี้ไม้ไม้ dark oak
อันนี้อันนี้
จาก
ไอรวยหัวค้อน
ด่า
อันนี้หลบดิเออ go away ใช้ texture pack แบบไม่ใช้ texture pack แบบไม่ใช้
โทษ
texture pack อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้
นี่ไง
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
<laughs>
เป็นกากแมวมากเลย โอเค กลับไปใช้ texture pack เดิม อันนี้ก็จะเป็น
แท็บแท็บดอ
เอ่อ trapdoor อันนี้ก็จะเป็นไม้ อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก
ไม้สีเขียว
ไม้สีเขียวจริง
เหล็ก
สีเขียว
ๆอันนี้ก็จะเป็น iron bar มันเป็น
ที่มัน
ฮะ
ลักษณะคล้ายๆกับ
กง
แท่งลูกอม
แห้งลูกอมเอาไว้อม
อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเออ
อมแล้วดูด โอ้ยเจ็บ
เป็น
น้ำแข็ง
sandstone อะ
ไหน
จริงๆอันเนี้ย
อมแล้วดูด
เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นคันโยก เปิด
ใคร
ริเวอร์
เราโคอีฟูกันเดี๋ยวนะไอ้ย่า
ริเวอร์แม่น้ำ
ถ้าไม่เชื่อว่าอันนี้เป็นอะไร
จะมี
มึงต้องดูสัตว์ไอ้
ไอสีฟ้าๆนี่นะ
อืม
ใช้อันเดิม
sandstone นี่มันเข้าเข้าออกนั่นแหละ
ใช่ ให้มันรู้ไง อันเนี้ย
เข้าเข้าออกเข้าเข้าออก
เป็นรูปหน้า creeper อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพวกโต๊ะครับ
โทษ
โต๊ะค่ะ
เบิร์นอีกแล้ว
คัด อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
เชดธรรมดา
เชฟธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นเชฟพิเศษ
แถบเชด
เออ นั่นแหละ เตาเผา
แอบเช็ดทำอะไรได้อ่ะ
เครื่องปรุงยา
เชดกับดักไง เวลาเราเปิดกล่องปุ๊บอ่ะ มันจะมีเหมือนกับว่าไง ส่งกระแสไฟ redstone มาอ่ะ
อ๋อ
เออ
กูเพิ่งรู้
อันนี้ก็จะเป็นกล่องไฟ
เอาไว้ทำกับดัก
เออ
อันนี้อะไรนะ อะไรวะ
Anvil
เออ
เอ้ย อันนี้ End Portal
เออ อันเนี้ยเอ็นวิว อันนี้แบบราวๆนิดนึง อันนี้ใกล้จะแตกแล้ว
ฮะ
ใครจะแตก ขอกันเป็นนึงได้ไหมโอเค
บอกว่าใกล้จะพังดีกว่ามั้ง
เออนั่นแหละ
ไกลจะแตก
แล้วกลับมาใช้ texture pack เดิม
มันสื่อมาก
มันเสื่อมมากเลยนะบอกให้
ช่างมันเถอะ let it go มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
Let it burn
โอเค ตรงนี้ แล้วดู texture pack นี้
โอ้โห
โต๊ะครับ ที่ตัดหิน
อี
โอ้มาแล้วดู anvil ดิ
เออเออ
ไหนเอ็นวิวเป็นไง ขอดูหน่อยดิยังไม่เคยดูเลยอ่ะ ยังไม่เคยเห็นเลย
แม่งผูกโบไว้ด้วย นะ
Holy fuck
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเตียง
อันนี้คือดอก
เดี๋ยวค่อยพูดถึง
ตอนนี้อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้อ่ะ
ชั้นหนังสือ ฮะ กล่องเพลงก็จะเป็นอันนี้
โน้ตบ็อก
อันที่เราตีอ่ะ
สีเขียวอะ
เออสีเขียวๆ
โอ้แม่ง
เนี่ยแล้วเราไปตีที่สีชมพูดิ
อย่านะ
ตรงไหน สีชมพูตีแม่งไม่ใช่ละ
มึงได้โปรด
อันนี้ก็จะเป็น
ใช้มือปกติเถอะอย่า
เอออันนี้ก็จะเป็นเตียง
แอลดีบาย
แล้วก็ book อะไรสักอย่างชั้นหนังสืออันนี้ก็จะเป็น
เอาไว้ขยม
clay สีต่าง
ส่งเบสวอลส่งครามขยมกัน
ๆเอออันนี้ก็จะเป็น clay ทั่วไปอันนี้ก็จะลักษณะของ clay จบง่ายๆ
ฮะ
นี่หิน
เองมันก็สีตามนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นหิน
คุย
มอสโตน
อันนี้ moss stone ใช่ไหม
ไอ้นี่มัน stone brick
นั่นแหละเอามา
สโตนบิช
อันนี้เป็นหินลักษณะต่างๆนะพอไปใช้อันเดิม
หินลักษณะต่างๆ
เฮ้ยอย่าหยาบคายดิ
บอกว่าหิน
ลักษณะเดิมอยู่ไซ
อย่ายาวอย่าเล่าเสียงยาว
หิน
อันนี้ก็จะเป็นนี้ โอเค
Mossy stone brick
อันนี้มาดูกันที่ส่วนของพวก
Nether
Nether soul sand แล้วก็ bedrock
พวกของพวก Nether
หินเตียง
โอเค
เออ
netherrack ปะอันนี้ soul sand อันนี้ก็จะเป็น bedrock
Netherrack เนี่ยเจอแล้วกระตุกเลย
Nether กระตุก
เอออันนี้ก็จะเป็นพวกควอตอันนี้ก็จะเป็น
quartz
What
slab
stone slab อันนี้ก็พวก stone นั่นแหละ
ซึ่งมัน
อันเนี้ย texture pack เนี้ยเหมาะสำหรับในเซิร์ฟเวอร์เวลาโชว์ของอะ
ใช่
เอา stone slab ที่อะไรอย่างนี้แหละ แล้วมันก็จะโชว์ในบนดาวคู่เจ
อันนี้ก็จะเป็นรางไฟ อันนี้ก็จะเป็นรางรถไฟมาดูกัน
คู่เจ
ไหน
หก
โอเค อันนี้ก็จะเป็น
ศูนย์อาเซียนศึกษา
รางรถไฟทั่วไป
ใคร
แอะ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 
อันนี้ก็จะเป็นท็อต ที เอ็น ที แล้วก็พวกอุปกรณ์ redstone ต่างๆอันอันนี้
Redstone หัวโคน
นี่ไฟเดี๋ยวดูไฟ
เราเอ้ย เรามีอันนึงอะที่ว่ามันเป็นเหมือนกับ redstone เหมือนกันอะ เดี๋ยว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  มาอันนี้ก็คือพวก redstone อันนี้คือ
ใช่
redstone torch หรือ torch ธรรมดา
ท็อตธรรมดา
ตรงนี้
ไออันนี้คืออะไร
ที เอ็นที
ฝนตกแล้ว
ที เอ็น ที
จุดไฟระเบิดตู้
แล้วอันนี้ก็คือ glowstone
ใช่
แล้วก็
ไม่
ไม่ใช่ glowstone อะ
plate ต่างๆ plate ต่างๆ
ไม่ อันนี้มันเป็นไฟไงที่
redstone lamp redstone lamp
เออ netherrack
ไม่
ไม่ รีวิว อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ทำไมเป็นคุกกี้
มันทำยังไง
มันไม่ใช่โซลาร์เซลล์
ไม่อะเราชอบเรียกอย่างนี้อะ
มันใช้
มันเรียกว่าอะไรนะ daylight sensor
อีเหี้ยแม่งก็เหมือนกัน
อัน อันนี้ก็คือ เอ่อ เปิดไฟก่อน
เออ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 
อันนี้ก็จะเป็นอะไรรู้ไหม
ไอ
โฟกัสดีๆ
มันคือแคคตัส
แท็กด้วย
เออ
ไหนมันเป็นยังไงอ่ะ
โศกนาฏกรรมความรัก
แคคตัสมันก็จะเป็นลักษณะของกล่องของขวัญ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว กล่องของขวัญ แล้วทำไมมึงบินได้
ก็เราเปิดไฟอะ
ไฟ
เฮ้ยเอามา อย่า
เฮ้ยอยากรู้อ่ะฝนเป็นยังไงอ่ะ
อย่าไปตีมันเยอะ ฝนก็
คือโบมาก็โตในบ่มีโกฮัลโหลโอโอ
เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยฝนเป็นอย่างนี้
ฝนโอ้ยเม็ดเม็ดหยดน้ำน่ารักอ่ะ
เอาเอาเอาไว้นี่
ไอ้เดี๋ยวฉัน
สายไฟอะ อะไรเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวมันทำแบบพัง
ฟ้าผ่า
อันนี้ก็จะเป็นพวกของต่างๆ
อ้าว
อันนี้ก็จะเป็นของก่อเหตุอีก อืม
เงือกเงือกเงื ก
อันนี้กบใจไม่ใช้แบบ texture pack เนี่ย
แง่เออจ้า
อยู่ใส
แฉะเลยจ้า เปียคอน
อันนี้ อันนี้ก็จะ
เหงื่อออก
แบบทั่วไป
อยู่ในไมครับข้ามอยู่ต้นไม้หรอ
โอเค
ฮะ
อันนี้ก็จะมา
อยู่ในในไมครับข้ามอยู่
มาดูกันที่ส่วนของตกแต่ง
หืม
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเค้กหัว อันนี้แบบใช้ปกติไม่มีอะไรมากใช่ไหม
หัวกระโหลกเอ้ยหัวกะโหลก
เออ อันนี้ก็เป็นขอยกตัวอย่างแค่อย่างเดียวคือมันเหมือนกันเลย
ขนกล้วยหัวแขะ
เป็นขนแกะ โอ้ย กดทำไมเนี่ย ไปใช้อันเดิม
Enchant เฮ้ย ออมแอมมันทำเครื่องเราให้เข้ามาค้าไม่ได้หน่อย
โอ้เครื่องนั้นกระตุก โอเค อันนี้ลักษณะของเค้ก
ห่วย
ไหนเค้กอะ
เค้กมันเป็นรูปดาว
เอา my god
ดาวประกอบ
อันนี้ก็จะเป็นรูปหัวต่างๆ ที่พูดไปเมื่อกี้ ส่วนป้ายก็จะเปลี่ยนแค่สีเฉยๆ
เป็นสี
กรงสปาวก็จะเป็นลักษณะของดาว
สีหีบ
สีผิด อ้าวหลุดอีกแล้ว
อันนี้มันจะเป็นลักษณะของดาวเหมือนกัน โอเค
ตัวฟอนต์ลงสอบเปลี่ยนปะ
ตัวฟอนต์เหรอ คืออะไร
ฟอนต์เปลี่ยนไหม เออลาดอยไม่เปลี่ยนว่ะ
ไม่เปลี่ยน
คิดว่ามันเปลี่ยนแบบเป็นตัวเหลี่ยมๆไง
โอ้ พอเถอะแค่นี้ก็แหลกตายหายแล้ว
ต้องลองเปิดทุกอย่าง
ไม่อย่าพึ่ง เดี๋ยวค่อยตอนท้าย
<laughs>
หรือไม่ก็อาจจะเป็น part สองก็เป็นได้ อันนี้ก็จะเป็นพวก
น้ำ
ทราย อันนี้คือทรายนะไม่ใช่ snow นะ
โอ้โหไหนรูปดิ
อันนี้ก็เป็น red sand อาทุบ
สเตจเร็ว หวาน
สนุก
sand
ฮะ
สเตจ
จริงๆ sand
ไหน
ฮะ
sand
ไหนวะ
เหี้ย
จริงๆ อันนี้ก็จะเป็น red sand อันนี้ก็ gravel
ไหนวะยังไม่เห็น
โอเค
ดอก
อันนี้
สีขาว
sand สีขาว
เหมือนหิมะเลยอะ
เฮ้ยนี่มันดอก
หิมะ หิมะก็เป็นสีนี้เหมือนกัน
หิมะ
โอเค ส่วนน้ำแข็งก็จะลักษณะคล้ายๆแบบนี้
<laughs>
แต่จะเป็นลักษณะของเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง
หิมะหิมะ
นี่ก็จะเป็นพวกดอกไม้ต้นไม้หญ้าเต็มไปหมด
หญ้า ดอก
อันนี้มันคือปลูกไว้เพื่อไม่ให้มันโตแต่มันโตเฉยเลย
ต้องเสกสัตว์ออก
อันนี้ก็จะเป็นต้นอ่อนเฉยๆโอเค
เสกสัตว์ออกมา
อยากให้เสกสัตว์ใช่ไหม
แม่งหน้าตาแต่ละตัวอับปี
ครีเอทีฟ
ไม่ ฉันจัดเรียบร้อยแล้ว
หันข้างหลังดิ
ฉันจัดเตรียมทุกอย่างแล้วสักครู่ มาดูกันที่ส่วนของ เอออะไรนะ
มอนสตัวหัวเคอร์
monster โอเค อันนี้ก็จะเป็นซอมบี้ pigman
เออเอิม
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะลูก อืม อันนี้ก็
คาเท
จะเป็นของ
วิลเลจ
ซอมบี้วิลเลจเอ้ยทำไมตัวเล็กอะเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน
อะไรอะ ตัวอะไร
วิลเลจทำไมตัวเล็กๆเฮ้ยป่วย
วิลเลจ เออ อันนี้ก็จะเป็น creeper
ว้า
โอ้ย
คาเท
ค่ะ โอ้
โอ้โห
เยอะไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น
มูชรูม
ซับ mushroom วัวเห็ด
หวาน
โอเค อันนี้ก็จะเป็นซอมบี้
ซอมเค
ทำไม่ได้ไอ้เหี้ย ฆ่าแม่ง
เออ fuck you
เกะกะออกไป อันนี้ก็จะเป็นสลาม
สแลม บอดี้สแลม
แล้วก็ โอเค สลาม เฮ้ยสลามน่ารักฟรุ้งฟริ้งมึงมิงแล้วทำไมต้องไม่ต้องกระโดดใส่ได้ไหม
พาทิ้งเลย
โอเค มาดูกันที่ส่วนของแกะ
ชิบหาย เออ
แม่ เออ มาดูที่ส่วนของ cave spider
แมงมุมเฮ็ด
What
เอิ่ม
Candy
เอ่อ
มาขอรีวิวต่อที่เหลือ
squig
เราว่าตีอิสลามก่อนไหม
ขอรีวิวที่เหลือ
<laughs> ทำไม squig เป็นหน้าตาอย่างนี้ล่ะ
ขอรีวิวที่เหลือฮะ
ไม่ อันนี้ก็จะเป็นหมา
หายหาย เวยหมู
โอ้โห ช็อกโกแลตชัดๆ
ขอรีวิวที่เหลือ
ไอยังไม่
โอ้ย
อันนี้ก็จะเป็น rabbit กระต่าย ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป
และบิด
แก๊สเดี๋ยวค่อย พัง map skeleton
นี่หรือ skeleton
เออ โอเค แก๊สเดี๋ยวค่อย
ระเบิดแล้วชิบหายค่ะ
นี่ก็จะเป็นวัวแล้วไปยิงหมาอีก หัวผูกผ้าพันคอ ไก่ ไก่น้อยน่ารัก
ไม่มีตา
spider
แค่ดี
เอิ่ม
แคน
อาแม่ง โอ้ silverfish กับ magma cube
มีมาคิว
Silverfish
ไซโยนาริ
อี ดุม
ออมแอมออมแอม
น่าเกลียดมากน่าดูนะโอ้ย
เรามีวิธี เรามีสูตรโกง
เรื่อง
เวเวลาไป Nether ให้ไปวางเตียงก็ไม่นอน
magma cube โอ้ อันนั้นแม่งตายหาเถอะ
<laughs> เฮ้ย จริงๆมันสูตร
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นระเบิดเนื่องจากอะไรอ่ะ
โอ้ย เกะกะเหลือเกิน
ลองดูดิเดี๋ยวก็รู้
รู้แล้วเราเคยแล้วแต่เราไม่รู้ว่าระเบิดด้วยสาเหตุอะไร
ปิดไปเลย โอเค
เตียงระเบิด
ดูกันที่ส่วนของต่อไป